สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map memesea กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมามาสอนวิธีฟาร์มเลเวลใน map memesea กันนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสองพันสี่ร้อยเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะไปเริ่มที่เกาะแรกเลยนะครับ คือเกาะเกาะเริ่มต้นนี่แหละฮะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มฟาร์ม ก็จะมาสอนนะครับ ผมจะมาสอนว่าเกาะนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็เกาะนี้จะมีอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ แล้วก็จะเดินทางไปทางแล้วก็เดินออกมาครับ จากตรงนี้ก็เลี้ยวแล้วก็ตรงมาเลยฮะแล้วตรงมา อันแรกนะครับจะเป็นเลเวลหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นเลขตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นเจ้าแมวป๊อปแคทนะไม่ใช่ไม่ใช่ เจ้าแมวฟลอป้านะครับ แล้วก็ฟาร์มจนถึงเลเวลห้าสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตรงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเลี้ยวขวา แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ตั้งแต่ห้าสิบถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะ ก็จะเป็นแมวที่แมวฟอบบ้าที่เอ่อเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เป็นสีเหลืองๆหน่อย เหมือนทายามานะครับ นี่ครับก็รับ quest ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตีได้เลยนะครับ จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยต่อไปก็จะเป็นบอสฟอบบ้านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เดินขึ้นมาตรงบันไดข้างหน้านี้เลยครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงมาแล้วก็จะเป็นบอสตั้งเทเลอร์อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นบอสฟอบบ้านะครับ บอสฟอบบ้าเนี่ยก็จะเป็นแมวอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะมารับ quest ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะบอสฟอบบ้าเนี่ยก็จะ drop นะครับ จะ drop ฟอบบ้าฟอบบ้า head นะครับ นะครับ อ่า item มาแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ จะ drop อุปกรณ์เสริมนะครับมันด้านซ้ายนี่ล่างนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นหัวแมวนะครับ เข้ามาใส่อย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะบวกพลังชีวิตแล้วก็ damage ระยะนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ นะครับ ก็จะไปอันต่อไปกันเลยนะ ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ความสวยงามอืมประมาณนี้แล้วก็มาเริ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มาตรงซอกๆตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวามาตรงไป เราก็จะมาเจอตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากล่องกล่อง dog กล่อง dog โอ้ร้อยห้าสิบเลเวลร้อยห้าสิบรับ quest ตรงนี้เชฟเสร็จแล้วสำหรับ quest นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปก็จะให้เราไป quest อันต่อไปนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมหันหน้าไปฝั่งนี้นะครับ ตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะฮะแล้วเออแล้วใครมาตีอะไรตรงนี้ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีกครับ อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปแล้วก็ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ก็ให้ท่านผู้ชมรับ quest ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวเอ่อ เป็นอุ้ยเมื่อกี้เป็นกล่องใช่ไหมครับอันนี้เป็นเป็นตัวเริ่มเป็นหัวแล้วเริ่มเป็นหัวแล้วตอนนี้อืม โอเค ก็จะฟาร์มตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะฟาร์มนะครับเป็นสองร้อยเลเวลนะครับ จนจนถึงสองร้อยห้าสิบเลเวลก็จะไปอันต่อไปนะครับ อันต่อไปเลยนะครับ ก็ให้เราเดินออกมาเนี่ย เดินออกมานะครับ จากทางนี้ตรงไป เลี้ยวซ้ายเอ่ออ่าเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายอีกก็ได้ ไปตามทางครับจะได้แบบไม่หลงนะแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้เอ่อเป็นแมวองครักษ์สองตัวตรงนี้นะครับ ก็จะไปชมกระโดดข้ามเข้าไปฮะกระโดดข้ามไปเลย ก็จะมาเจอบอสนะครับ ก็จะเป็นบอสตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเป็นอันนี้เป็นตัวแล้วครับอันนี้เมื่อกี้เป็นหัวใช่ไหมครับนี่เป็นตัวเป็นเต็มอันนี้เต็มร่างแล้วครับเป็นร่างแล้วเนี่ยตอนนี้อ่ะแล้วก็จะมารับ quest ตรงข้างๆตรงนี้นะครับ นี่แหละครับรับ quest ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็ตีตรงนี้เลยนะครับบอสตัวนี้นะครับก็จะ drop item เอ่อจะ drop จะ drop อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็จะเป็น เป็นแบบเป็นไข่นะครับ เป็นไข่ เขาจะ drop เป็นไข่นะครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะถ้าเราตายตายก็จะมี drop นะฮะก็ตอนนี้สำหรับเกาะนี้ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเกาะนี้ก็จะมีพวกดาบให้ซื้ออยู่นะครับ ก็จะมีก็ซื้อมาตรงนี้อ่ะเอาตรงมาอย่างนี้ครับ จะตรงนี้จะเป็นขายดาบนะครับ ขายดาบคาตานะนะครับราคาห้าพันบารีเออค่าห้าพันบาทนะครับ เออ ก็จะเป็นอาวุธอันแรกเลยใช่ไหมอ้าวไม่ใช่อันแรก อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใช้ปุ๊บ เอาเปิดฮาคิโชนั่นฟิวอ๋อเป็นเลเซอร์สีฟ้านะ โอเค อันต่อไปก็จะเป็น อ่า ไม้ตากตากผ้า ไม้ตากผ้านะครับ ไม้แขวนผ้า เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมาเข้ามา บริเวณตรงนี้แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นตรงให้ซื้อเลยนะครับ อืม ก็จะมี skill เดียวนะครับ skill แรกก็จะเป็นแบบ skill เดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆนะฮะ มันจะเป็น แบบ เนี่ยครับชาร์จพลังครับชาร์จพลังก็ปล่อยขึ้นไป นะครับ อื บอกเลยว่าโดนทุกคนแน่ๆ ต่อไปก็จะเป็นอันที่ผมว่าก็จะเป็นคาตานะไฟครับคาตานะไฟ ท่านผู้ชมจะต้องมีโคล่านะครับหนึ่งอันนะครับ ในใช้ในการแลกนะครับโคล่าหนึ่งอันแล้วก็ เงินห้าหมื่นบาทนะครับ โคล่าก็จะหาตรงบอสนะครับ โคล่าแล้วก็เอามาแลกกับตรงนี้นะครับ บอสก็จะ drop โคล่ามาหนึ่งอันนะครับ skill ก็จะ ใช้ skill ประมาณนี้เลยนะครับ skill หนึ่ง skill สองประมาณนี้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ โคล่านะครับก็จะ drop กับบอสตรงนี้เลยนะครับ อี พี หน้าเราก็จะไปเกาะต่อไปนะครับ อี พี หน้าขอไปแค่เกาะนี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าก็จะไป bye bye.